ย้ำนะครับ คลิปนี้ไม่จำเป็นต้องจดในชีตก็ได้ แต่ถ้าใครอยากเก่งอยากแบบ ทดลองทำเองเนี่ยก็ดูคลิปนี้เป็นคลิปเฉลยนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนที่เร็วมากนะครับ จะพูดแค่หลักการเท่านั้น จะไม่คำนวณให้ดู โอเคไหม เอาไว้ดูเฉลยกับเราเท่านั้น ถ้าครูคำนวณผิดมาบอกด้วยนะ เพราะว่า กลัวพลาดเหมือนกันนะ <laughs> อ่ะมาลองดู เขาบอกว่าในการสอบอันนี้เนี่ยนะของม.6 เนี่ย คะแนนสอบนักเรียนจะต้องได้เท่าใดจึงจะมีครึ่งหนึ่งของคะแนนที่ต่ำกว่า ครึ่งหนึ่งก็เปอร์เซ็นต์ไทยที่เท่าไหร่ครับ 50 เพราะฉะนั้น ก็เรียงข้อมูลให้แล้วนะ หาตำแหน่งนะครับ ปรากฏว่าจะได้ตำแหน่งที่ 11 ก็เลยตอบ 127 ครับ ข้อที่ 2 มีคะแนนน้อยกว่าอยู่ 7 ใน 10 เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เท่าไหร่ครับ 70 เพราะฉะนั้นเรียงข้อมูลให้แล้ว แทนเข้าสู่ 70 ส่วน100คูณ22 เพราะว่าข้อมูลมี 21 ตัว บวก 1 ก็เลยเป็น 22 นะครับ ได้ 15.4 ก็อยู่ระหว่าง 132 กับ 132 ถ้าเป็นเลขตัวเดียวกันก็ตอบ 132 ได้เลยนะครับ ส่วนตรงนี้ที่คำนวณให้ดูก็คือ เราสามารถใช้ทศนิยมตรงนี้คูณกับระยะห่าง นะครับ ก็คือ 0.4 คูณ 0 ไปบวกกับตัวที่อยู่ น้อยกว่าก็คือ 132 ซึ่งตรงนี้เนี่ย0คูณ 0.4 มันได้ 0 อยู่แล้ว ก็เลยได้ 132 นะครับ มันอาจจะมีผลกับข้อที่ไม่ได้ห่างเป็น0นะเนาะ ผ่าน ข้อนี้เรียงข้อมูลให้ยัง เรียงให้แล้วให้หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 78 ก็คือตรงๆเลย นะครับ ก็ 78 ส่วน100นะครับ n มี 29 ตัวเนาะ บวกกับ 1 ก็เลยเป็น 30 นะครับ 23.4 อ่ะ อยู่ตรงนี้อีกแล้ว ก็ได้ตัวที่คำตอบก็คือ 59 นะครับ ผ่าน ข้อที่ 5 เรียงให้ยัง เรียงให้แล้ว หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 53 บอกมาแล้วด้วยว่า 30 วัน แสดงว่า n เนี่ยเป็น 30 ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นก็ 53 ส่วน100คูณ 31 นะครับ คูณออกมาได้ 16.43 อ่ะ อยู่ระหว่าง <laughs> ตัวเลขที่เหมือนกันอีกแล้ว ก็ตอบ 75 ได้เลย ง่ายไหม ง่ายสุดๆ ไป ข้อที่ 6 คะแนนสอบกลางภาค คะแนนเต็ม 80 โอ้โห เรียงข้อมูลมาให้แล้ว โดยที่เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 75 ใช่ไหม เป็นเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่บอกทำไมเนี่ย รู้แล้ว ให้หาคะแนนจำนวนนักเรียนที่ได้น้อยกว่าคะแนนนี้อยู่ประมาณร้อยละ 40 แล้วก็ร้อยละ 65 ก็คือให้หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เท่าไหร่บ้าง 40 กับ 65 ถูกไหม นั้นก็หาเลยครับ สูตร r ส่วน100คูณ n บวก 1 นับแล้วเนาะ มี 24 ชุด เอ้ย 24 คะแนนใช่ไหมครับ ไม่ใช่ 24 คะแนนดิ สมมติถ้าเป็นคนก็คือมี 24 คนอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 40 ส่วน100คูณ 25 เพราะว่าบวก 1 ไปแล้ว นะ ตัดไปตัดมานะครับ ได้ 10 ก็ตอบ 49 ครับ นี่ก็คือนับจากเรียงตัวนี้เนาะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตอบ 49 ได้เลย เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่ 65ก็ เรียงกันนะครับเรียบร้อยแล้วก็ 65 ส่วน100คูณ25 ได้ 16.25 ครับ ได้ใช้แล้วไอ้สูตรของเราก็คือเอา 58 มาวางไว้ใช่ไหมบวกกับ ทศนิยมคือ 0.25 ระยะห่างคือ 1 ก็เลย 0.25 คูณ 1 ก็เลยได้คำตอบเป็น 58.25 นะครับ ก็สรุปได้แล้ว ข้อนี้ก็จะ up level ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ นี่คือข้อที่ 1 ย่อยของข้อ 6 ใช่ปะ อ่ะข้อที่ 2 ย่อยของข้อที่ 6 คะแนนสอบนักเรียนจะได้เท่าใดจึงจะมีผู้สอบได้คะแนนน้อยกว่าประมาณ3ใน10และ8ใน10เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เท่าไหร่บ้าง เปอร์เซ็นต์ไทล์ที่30กับเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่80ถูกปะก็ทำเหมือนเดิมเลยเมื่อกี้ นะอยากให้กด pause เพื่อทดลองทำเองมากๆเลยนะครับ ก็เข้าสูตรนะครับ30ส่วน100คูณ25เนาะเพราะว่าจำนวนข้อมูลเป็น24เท่าเดิม ได้ 7.5 ก็ ถ้าอยู่ตรงกลางบวกกันหารด้วย2ก็ได้ใช่ปะหรือจะเอา 0.5 คูณกับระยะห่างของเขาก็คือ3ได้ออกมาเป็น 43.5 ครับ จบ ส่วนอีกอันนึงเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่80นะครับก็80ส่วน100คูณ25ได้ออกมา20จบเลยครับตอบ62ง่ายสุดๆข้อที่3ย่อยของเขานะจะมีประมาณ1ใน4เฮ้ย1ใน4เนี่ยถ้าเกิดเราเอา100มาหารใช่ป่ะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์ไทล์พอดีนะครับก็หารด้วย4ดังนั้น4เท่าไหร่ครับ4โอ้ยเดี๋ยว เขาบอกว่าได้คะแนนสูงกว่าค่อยๆคิดนะเอาหาร4ก่อนหารด้วย4ก่อน ก็จะเป็น2กับ5ถูกปะแสดงว่าต้องมี 25% ที่สูงกว่าอ่ะงั้นครูถามเลย นะครับถ้า25อยู่ฝั่งขวาเนี่ยน้อยกว่าจะเป็นเท่าไหร่ เป็น75แสดงว่าข้อนี้มันหลอกเรานะครับแสดงว่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่เราหาจริงๆคือเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่75นั่นเองนะครับนี่นะคะแนนที่สูงกว่ามันอยู่ฝั่งขวา นะครับนี่ เพราะฉะนั้นเรียงข้อมูลจากน้อยไปมากนะครับซึ่งโจทย์เรียงให้แล้วหาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่75เลย คำตอบที่ได้คือตำแหน่งที่ 18.75 อ่ะ60อีกแล้วตอบตัวเดิมได้เลยใช่ไหมครับ ไป ข้อที่4ครับให้หาเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่75ลบเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่25เราหา75ไปแล้วจำได้ใช่ไหมก็คืออันเมื่อกี้เอามาตอบนะครับส่วนเปอร์เซ็นต์ไทล์ที่25ยังไม่ได้หาก็เข้าสูตรเลย25ส่วน100คูณ25ได้ 6.25 นี่คือตำแหน่ง อ่ะห่างกัน1ก็เอา41บวก 0.25 คูณ1นะครับก็คือ 41.25 โจทย์บอกให้ลบกันก็ เอาไปลบกันครับ โทษที ก็จะเป็น ตั้งให้ก็ได้อะ 60.00 ลบ เท่าไหร่ฮะ 41.25 นั้นลบกันเนี่ยมันก็จะได้ตรงนี้จุด75ใช่ปะ ตรงนี้ก็คือ1นั่นแหละ ยืมมา1ก็เลยเหลือ59เพราะนั้น59ลบ9ลบ1เหลือ8นะครับแล้วก็5ลบ4ก็เหลือ1เพราะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ 18.75 นั่นเองครับ นี่นะเขาลบกันนะครับ คือ ผ่านจ้า ข้อที่7ครับ ข้อสุดท้ายแล้ว ก็นี่เป็นคะแนนสอบภาษาไทยของห้อง1ใช่ไหมก็เรียงมาแล้ว นะโดยมีเกณฑ์ว่านักเรียนที่สอบได้สูงกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่75จะได้ระดับคะแนนเป็น4อยากทราบว่านักเรียนกลุ่มที่ได้คะแนน4เนี่ย ได้ต่ำสุดกี่คะแนนเอางี้หาเปอร์เซ็นไทล์ที่75ให้เจอก่อนค่อยว่ากัน เพราะนั้นหาตำแหน่งนะครับเปอร์เซ็นไทล์ที่75นับแล้วมี36ตัวเนาะก็จะเป็น75ส่วน100คูณด้วย37ก็คือ36บวก1นะคูณแล้วได้ 27.75 อยู่ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้ เลขชุดเดียวกันก็เป็น78นะครับทีนี้มาดูหน่อยเขาบอกว่านักเรียนที่ได้คะแนนสูงกว่าเปอร์เซ็นไทล์ที่70 75เนี่ยก็คือสูงกว่าไอ้ตรงนี้ถูกปะก็คือไอ้ก้อนนี้ทั้งก้อนเลย จะได้คะแนนเป็น4ไอ้พวกนี้ได้ระดับคะแนน4หมดเลย นะครับอยากทราบว่านักเรียนที่ได้ระดับคะแนน4ได้คะแนนต่ำสุดกี่คะแนนก็ไปดูชั้นเนี้ย นะครับว่าใครได้คะแนนน้อยสุด ก็คือ80เท่าไหร่นั่นเอง82นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ82คะแนนนะครับ ย้ำนะจบคลิปนี้จะทำหรือไม่ทำก็ได้แต่ถ้าอยากเก่งก็แนะนำว่า ลองทำเองแล้วก็ลองดูเฉลยตรงนี้นะครับ